มีอะไรต่ออะไรไม่รู้เยอะแยะเลยเต็มเลย โอ้ย อันนี้ฟลักไว้เชื่อมไอ้นั่นน่ะเชื่อมไฟฟ้าน่ะ ซี ทู ลงเหอะส้ม นี่อะไรคอยรู้จักคอย เออ เอ บี เอส เลิกซ่อมเหอะ หนังสือ คอมพิวเตอร์ เอ บี เอส นี่อะไรไม่รู้อันนี้ไว้ทำลายยาง เอาลงไปข้างล่างเป็นไงวะเออทิ้งวะ เก็บไว้ทำไมเยอะแยะโอ้ ยางแผ่นเครื่องแคมรี่ ลงไปข้างล่างไว้แคมรี่ ลงให้หมดเลยน้ำตาลทราย นี่อะไรวะโอ้รีโมท ทิ้งขยะไว้ โอ้ สลักปีกนก เดี๋ยวเอาห้าสอยหมด ลงไปด้านล่างไป มาอิสุ นี่อะไรวะ ของนิสสันกับใช้ได้อยู่ตัวนี้ไว้นี่ก็ อีโก้หนึ่ง สอง เอ็ม นี่อะไรโอ้อันนี้ทำงานได้ใช้ไม่ได้ ขาไก่ <coughs> กาว กาวไว้นู่นไป อืม ข้าวสารอาหารแห้ง แต่ปั๊มเบรกไอ้นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยจัดใหม่วันหลัง เทอร์โบโอ้ย ปืนล้อครับโอ้แว่นตามาจากไหนวะเนี่ย โอ้ทิ้งไปเถอะ สี สีไว้นี่ <coughs> ตัวไล่ลมเบรก ตัวที่ห้าแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้เสียไปกี่ตัวแล้ว ปืนล้อปืน อือไว้นี่ก่อนแล้วค่อยจัดใหม่วันหลัง โอ้หลายนะ โอ้กาวหาไม่เจอวันนั้นอยู่นี่เลยเต็มเลยเนี่ย ซื้อมาอย่างนั้นน่ะโต๊ะ ลองโซล่า ทิ้งไป ทิ้งขยะ นี่ ไว้อะไรนักหนาก็ไม่รู้ โอ้สายรัดหาไม่เจอหาตั้งนานอยู่นี่เองครับ วันหลังอยู่นี่นะเออ บอกให้ผูกไว้มันก็ไม่ผูกหาง่ายอยู่ โอ้ว้าว ไอ้นี่ก่อนแล้วกันทั้งหมด เดี๋ยวค่อยจัดวันหลัง โยนจากนั้นมานี่จากนี่มานั่น ใช้ได้ครับตัวนี้ ตัวใช้ได้โยนไว้ในลังไว้ ลานี้จะได้หาง่ายๆหน่อย เอ้ย สวิโก้ หมดไม่ได้เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวหาไม่เจออีกนี่ ถอดยางไปแล้ววันนั้นไว้นี่ก่อน <coughs> อาซอหน่อยครับไม่ไหว มีแต่ขยะ เออ ซีวี ดูอะไรต่ออะไรหรอก เออฝาปิด ทิ้งไว้สมุด แบบเขียนแบบไว้แล้วก็ไม่ได้ใช้หรอกทิ้งหมดอย่างเดียว สะอาดนะครับโต๊ะแค่นี้จบ อืม ห้าสอห้าสอ เดี๋ยวห้าสอฝั่งนู้นหน่อยวันนี้วันอาทิตย์ครับสบาย ต้องมีอะไรมากมาย โอ้เรื่อยๆครับชีวิต คิดอะไรมาก นกก็ไปแล้วครับ เหลือแต่รัง อ่ามีงวดที่แล้วสองตัวรอดครับ เดี๋ยวรังทิ้งแล้วแม่ยึดของเรา <coughs> เอาจากโต๊ะออกไปหมดเลย หล่นจากโต๊ะมาเลย อืม หล่นไม่หมดสิแน่จริง เก็บไว้ทำไมไม่รู้เฮียโอ้ จะเก็บแต่อะไรก็ไม่รู้หล่นไปเลยเออ อืม โอ้มาก็ตู้ นี่อะไรวะ จุกยางเหรอ โอ้เมื่อวานหาไม่เจอครับนี่อยู่นี่เนี่ยเออ เมื่อวานหาไม่เจอปกติมันต้องอยู่นี่ครับนี่ ตรงนี้ของมัน เออหาใส่รถไม่เจอเมื่อวาน โอ้ตายเลยอย่างนี้ แย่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  วางไว้ก่อนหาซอก่อนเดี๋ยวนี้ หาซอหาซอ เก็บไว้ไม่รู้อะไรต่ออะไร ไม่ได้ใช้หรอก ความคลาด ไว้หลายปีแล้วก็ไม่ได้ใช้นี่กาวอยู่นี่ก็มีครับหลอดหนึ่งแนวใช้ได้อยู่นะโอ้ หาไม่เจอ ปืนไว้นี่ โอ้ประวัติการล้มเหลว สมัยสามสิบปีที่แล้วครับ โอ้รถ สมัยสามสิบปีที่แล้วมีแต่รถคว่ำเห็นไหม รถคว่ำทั้งนั้นเลย สามสิบปีที่แล้วรถคว่ำเต็มเลย สมัยรุ่งเรือง มีขึ้นมีลงชีวิตอย่างนี้แหละเอาอะไรมากมาย บิ๊กเอ็มทำสี โอ้ นี่อะไรนี่บิ๊กเอ็มทำสี เก็บไว้มานานแล้วบนสุดท้ายต้องทิ้งกับรถตู้ นี่อะไรวะอีสุ โอ้ อีสุสมัยทำสีครับ อีสุ โอ้ ปีสองพันร้อยสามสิบสมัยพวกนี้ป้ายแดงเนี่ย ใครวะนี่โอ้ยังอยู่ เออ โอ้สีสุ โอ้ชนจนเละครับ ใครจะนึกว่าจะมาไกลขนาดนี้ชีวิต มีน้ำยาล้างเครื่องครับยาหม้อน้ำครับ สีชมพู สีเขียว สีเขียวไว้เนี่ย สีเขียวอันนี้สีชมพู สีชมพูมาแล้วเหลืออยู่สามขวด มีแต่สีเขียวเยอะอยู่ ยาอะไรโอ้สีเขียว นี่แหละนี่สีเขียวครับ เขียวเยอะอยู่ เชื้อ เขียวเยอะอยู่ นี่น้ำยาล้างเครื่องล้างเครื่องยนต์ เชื้อน้ำมันเครื่องใช้งานได้ดีครับตัวนี้ ตัวหนึ่งเนี่ยดีเยอะนะเออนี่สวยกว่า โอเค โอ้พอละ สามอัน หมดละสีชมพู โอ้สปริงเบรกครับ อือหือ เก็บไปเก็บมาเป็นของเก่า ขายเป็นพวงครับ โอ้เสียดายทำล้อเลื่อนนะ อันนี้ของใหม่ได้ใช้งานได้ดีอยู่ อันนี้อะไรวะ ซื้อมาไม่ได้ใช้เบรกอะไรไม่รู้ ของนิสสันหรือเปล่าวะ มีของอะไรนะมัดไว้เนี่ยโอ้อันนี้ซีลครับ น่าจะซีลล้อหลังครับวิโก้ไทเกอร์ นี่อะไรในถุงลืมหมดครับโอ้ ลูกยางอะไรก็ไม่รู้นี่นานแล้ว ใช้ไว้นานจนลืมครับ วันนี้สายรัดรัดท่อหาจนวันนั้นหาไม่เจออยู่นี่เองครับ หาไม่เจอหาไม่เจอ มันเครื่องกรองเครื่องครับวิโก้ หมดแล้วนี่นี่เหลือตัวหนึ่งโอ้ หมดเกลี้ยงเลยวะ นี่อะไรกล้องยาว ของอะไรเนาะโอ้อันนี้หลักกิโลหาจนหลักกิโลอยู่นี่เลย นี่อยู่นี่นะหลักกิโลโอ้ตายเลย อืมวันนี้วันอาทิตย์กับสบายๆเดี๋ยวคันนี้ไปแล้ว เปิดร้านเต็มๆหน่อยครับ ว้าว เอ๊ครับ มีแค่นี้แหละชีวิตไม่มีอะไรแล้วหมด ช่างแก่ๆกับยางเก่าๆซ่อมแล้วซ่อมอีกปะแล้วปะอีก ทำงานได้อยู่นะครับ หยอดน้ำมันมันด้วยนะ ใส่น้ำมันหยอดน้ำมันมันด้วยงั้นเดี๋ยวพังครับน้ำมันพวกนี้ต้องหยอด ค่อยหยอดน้ำมันกัน ห้าสอหน่อยเครื่องมือเยอะเกินครับ ว้าว